รัฐวัฒน์จัดให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับอยากให้พี่ๆทุกคน Happy Birthday Nine Entertain ครบรอบ12 ปีครับผม
ครับผมก็ Happy Birthday นะฮะ 22 ปีแล้ว Nine Entertain นะครับ ก็อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้มานานแบบมากๆจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะ เราก็ยังดูมาตั้งแต่แบบ โอ้โห น่าจะช่วงประถมเลยครับประถมปลายๆมาตอนนี้เราก็ยังแบบเจอ Nine Entertain อยู่ทุกวันนะฮะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้พี่ๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะครับ
ครับ
ครับพี่ภูมิครับ
ครับก็ ผม รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเห็นเป็นเสียงเดียวกันอยู่แล้วว่า Nine Entertain เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่แบบโอ้โหนานมาก แล้วก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำของความบันเทิงไทยที่อยู่คู่กับทุกคนมาโดยตลอดอยู่แล้ว ก็ขอให้เป็นสื่อที่มีคุณค่าแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะครับแล้วก็ผลิตแบบสิ่งดีๆออกมาให้คนดู แล้วก็มีความ enjoy มีความสนุกสนานกันไปในแต่ละวัน ก็ขอให้พี่ๆในนั้นก็มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยปังๆเลยครับผม
ครับผมก็ขอบคุณ Nine Entertain นะครับผมที่อยู่คู่คนไทยมานานมากๆก็ผลิตคอนเทนต์มามากมายนะครับผมก็ดูมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็อยากจะให้ Nine Entertain เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยแบบนี้เป็นนานๆก็พี่ทีมงานก็ถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทีมงาน Nine Entertain ทุกคนเลยนะครับสู้ๆครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะ2 ปีที่แล้วเรามา เขาเรียกว่า Happy Birthday ในฐานะ last one
ครับ
จำได้ไหม
ใช่
เราไปแบบว่าเอ้ย Happy Anniversary นะครับ แต่นี่ก็เป็นเวลา 2 ปีแล้ว ตอนนี้ก็ครบรอบ 22 ปีแล้วนะครับผมก็ congratulation นะครับ ก็ขอให้เป็นสื่อที่คอยตีข่าวสารของความวงการบันเทิงในไทยแบบนี้นะครับได้อีกยาวนานเลยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอดครับ
ครับ
ครับ
อยาก Happy Birthday Nine Entertain แล้วกันครับ ผมก็ Happy Birthday รุ่นพี่ก็ก่อตั้งมา 22 ปีแล้วนะครับผมอายุ18 ครับ ก่อตั้งมาก่อนผมเกิดอีกนะครับผมก็อยากจะอวยพรให้ Nine Entertain นะครับ ผมผลิตคอนเทนต์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้คนดูเยอะๆ แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราอีกทีครับ
ครับผม
ในโชว์วันนี้ครับทุกคนเตรียมอะไรมาให้แฟนๆได้รับชมกัน
โอ้
เอาไดมอนด์ไดมอนด์
ไดมอนด์ก่อนครับ
เห็นมีเพลงใหม่ออก
ไอ้อุตส่าห์ไปเซอร์ไพรส์เขาเลย
เออฮะเอาเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่เพราะว่าผมจะบอกว่าผมเป็นพิธีกรรายการมาผมที่รู้คนแรกๆเลยนะ
ว่า
ไม่รู้อะไร เอาบอกไปหน่อย
เล่าให้ฟังเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ย
อันนี้ไลฟ์สดป่ะครับ ไลฟ์สดอยู่ด้วยเหรอครับ
ไม่บอกว่าลองป่ะเขาลองรีมิกซ์หรือเปล่า
ครับวันนี้นะครับก็มี โชว์สุดพิเศษนะครับบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะครับ ก็คือจะมาร้องเพลงใหม่เป็นที่นี่เป็นที่แรกครับ
โอ้
ครับผม
พวกเรา ลุ้นกันไหมครับลุ้นกันไหมครับ
เดี๋ยวรอ
เต้นอยากฟังเหมือนกัน
เดี๋ยวรอเชียร์รอเชียร์
ก็บอกว่าฟังมานานแล้ว อยากเห็นเขาเต้นแล้ว
ใช่
เห็นว่าทีเด็ด
เฮ้ยโอ้โหระดับน้องผมแพ้วพราวขนาดนี้แค่เห็นรูปโปสเตอร์ก็แบบโอ้โหอยาก
ตัวผมแดงไปหมดแล้วพี่
ทีดีธาดา
เขินละ ครับผมใช่ครับ
ครับ
ครับผมครับ
อะไรหัวรถ
ก็สองคนก็เอาเพลงของพวกเรามานะครับผมเป็นซิงเกิลเดี่ยวของพวกเรานั่นเองใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผมก็มามอบความสุขให้กับทุกคนมาเจอกับทุกคนนะมาให้ทุกคนแบบได้ร้องเพลงไปพร้อมกันนะครับ
เอาผมก็ได้พี่ก็ได้
ต้องพี่แจมแล้วเหรอครับ ต้องพี่แล้วล่ะ
โอ้ของผมนะฮะเดี๋ยววันนี้เอาเพลงอาจจะไม่ตอบมานะครับก็มาฉลอง5ล้านวิวกันเลยทีเดียวแล้วกัน
เออ
นะครับฉลอง4ล้านบนเวทีคอนเสิร์ตตัวเองไปแล้ววันนี้มาก็จัดหนักจัดเต็มให้แล้วกันนะฮะ
ครับ
ครับผมช่วยกันปั่นวิวนะครับ
นี่อาจจะไม่ตอบเลยครับครับก็สิ่งที่ผมเตรียมมาจริงๆผมเตรียมใจมาครับเพราะว่า
อ่ะบู
โอ้ย
ผมค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนเยอะมากแล้วแบบว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็
มาฉีก
วันนี้จริงๆเพลงที่เตรียมมาเป็นเพลงใหม่ของผมเองถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใหม่ขนาดนั้นมันปล่อยมาเดือนนึงแล้วแต่ว่าก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โอเคค่ะสุดท้ายนี้ฝากแฟนๆรับชมทางไลฟ์ค่ะ Nine Entertain ค่ะสำหรับโชว์ของพวกเราทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเราพูดพร้อมกันก็ได้
ครับผม
5คนพร้อมกันเลย
โอนน้อยออก
โอ้ได้ออกเลยเหรอ
ห้าพร้อมกันเหรอ
พูดพร้อมกัน พูดพร้อมกัน
แล้วก็ให้พี่แจมพูดก็ได้เราเป็นพี่ใหญ่สุดพี่แจม
เอาเลยนะ
จริง
ฝากคุณผู้ชมนะฮะดูผ่านไลฟ์ทาง
ครับ
Nine Entertain นะครับก็มีไลฟ์ทางเพจของ Facebook ใช่ไหมฮะมี Facebook เนาะเป็น
มีเฟซบุ๊กครับ
Facebook แล้วก็มีอะไรอีกนะฮะ
มีบ้านฟ้า
ไลฟ์ที่เฟซบุ๊กเป็นหลักเลยครับ
มีบ้านฟ้าเป็นหลัก
โอเค
ฟ้าฟ้า
บ้านฟ้า
เอาบ้านฟ้าเป็นหลักเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่คุณเป็นแบบ
TikTok นะ
เหมือน TikToker มืออาชีพเลยเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มจะเป็นพ่อค้าแล้ว
นะครับมีไลฟ์ของ
ใช่ครับ
Nine Entertain นะครับใน Facebook นะครับยังไงก็ฝากดูด้วยนะครับพวกเราวันนี้ก็เต็มที่แน่นอนนะครับ
บรรยากาศดีๆนะครับบรรยากาศเมซงเราอย่าลืมน้ำหอมของพวกเราสองคนเต้าหัวโปรด
อันนี้ก็ฝากเลย
ขายเลยเหรอขายของเลย
เออขายของเลยครับ
ขอติ่งนิดนึงครับช่วงก่อนหน้านี้มันมีสถานการณ์น้ำท่วมอะเนาะ
ครับอ๋อครับ
มีบ้านใครหรือว่าละแวกที่แบบเป็นแฟนคลับโดนสถานการณ์ตรงนี้ไหมครับพี่ๆทุกคน
อุ้ย
อ่า
เราเพิ่งไปมาเก๊าก่อ
อ๋อ
ใช่
ฮ่องกงมาแล้วทีนี้เรามีแฟนคลับหนึ่งคนที่เขาซื้อบัตรมาแล้วเนาะแต่ว่าที่บ้านเขาว่าเขาอยู่เชียงรายแล้วก็ประสบกับปัญหาน้ำท่วมแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
ก็คือเราก็ค่อนข้างที่จริงๆเราเห็นข่าวนี้มาแล้วแหละไม่ว่าใครก็ตามที่มันเกิดผลกระทบขึ้นมาเนี่ยเราเองก็รู้สึกเป็นห่วงยิ่งตอนนี้จริงๆมันไม่ได้ผ่านมาแล้วมันกำลังจะมาอีกระลอกนึงอย่างตอนนี้ที่มีเชียงใหม่ที่มีประกาศออกไปผมเลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยหรือพื้นที่ที่เสี่ยงเนี่ยให้ติดตามข่าวสารตลอดเพราะว่าถ้าเราเนี่ยบางทีเราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าเราอาจจะเตรียมตัวได้ให้มันแบบว่าจากหนักกลายเป็นเบาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้เนาะมันก็มีอุทกภัยอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นแรงขึ้นด้วยพายุอะไรต่างๆด้วยอยากให้ติดตามข่าวสารกันให้ดีไม่งั้นอ่ะมันจะเสียหายจากที่เสียหายแล้วมันจะเสียหายมากกว่าเดิมบางทีจะอาจจะเสียชีวิตด้วยก็ฝากติดตามข่าวสารด้วยนะครับผม
เต็มตัว ครับ
อย่างที่พี่ต้าอูบอกเนาะว่ามันมาอีกแล้วแล้วมันก็ไปแต่ว่ามันก็จะมาอีก
ครับผม
ใช่ครับ
ความรู้สึกของคนที่ประสบภัยน่าจะแบบน่าจะกลัวหรือว่าต้องติดตามสถานการณ์ตรงนี้เรามีความเป็นห่วงยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ล่าสุดได้มีช่วยแบบช่วยแพ็คน้ำท่วมนะครับผมด้วยกันแล้วก็แบบว่าส่งกำลังใจไปให้นะครับผมอ่ะตัวอาจจะไปไม่ได้แต่ว่าส่งกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังทรัพย์แล้วก็ส่งกำลังแรงไปนะครับผมทางช่องวัน31ทุกคนก็ศิลปินดาราทุกคนก็ช่วยกันส่งถุงบรรเทาทุกข์ไปให้
ใช่ใช่น้ำท่วม ใช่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 
ครับผม
ยังไงต้องบอกว่าเข้าใจฮะเพราะว่าบ้านผมก็เพิ่งท่วมมา
อื
ใช่แล้วก็แต่ว่าไม่ได้หนักเท่ากับที่นู่นนะฮะคือที่นู่นเนี่ยผมเข้าใจเลยว่ามันหนักมากจริงๆอย่างที่เราเห็นข่าวที่ต้าอูบอกเมื่อกี้คือบางมีโคลนอ่ะโคลนอยู่ในบ้านแบบเยอะมากๆแล้วไปช่วยกันตักออกอ่ะ แล้วเมื่อวานที่ผมเพิ่งเห็นว่ามีเป็นน่าจะเป็นมูลนิธิแหละครับก็ส่งเรือไปช่วยอีก เห็นอยู่ที่มอเตอร์เวย์ขับรถกลับบ้านก็แบบโอ้เห็นคนไทยช่วยกันแบบนี้ก็ดีใจครับ
ครับ
จริงๆอ่ะคนที่หนักกว่าเรามันมีตั้งเยอะตั้งแยะไปหมดเลยอ่ะตอนนี้คือยังไงช่องวัน31พวกเราอ่ะไม่ทิ้งแน่นอนนะฮะตอนนี้เราก็อย่างที่น้องออฟโรดบอก
ครับ
พวกเราไปแพ็คถุงยังชีพกันแพ็คกันด้วยใจ
ครับ
จริงจริง
นอกจากของจะส่งไปแล้วอ่ะเราเอาใจใส่เข้าไป
จริง
เออ
ด้วย ถ้าว่างจริงๆอ่ะยังไงก็จะไปช่วยนะครับยังไงก็จะไปช่วยแน่นอน
ครับผม
ครับ
แต่ยังไงเราอยากให้แบบน้ำมันลดเนาะ
ใช
จะได้ไม่ต้องแบบมีอันนี้อีก
่
ที่พี่แจมบอกว่าน้ำมันท่วมที่บ้านท่วมที่จังหวัดไหนนะคะ
ที่อุดรครับ
ที่อุดร
ใช่แล้วตอนนี้ก็ที่หนองคายก็กำลังลุ้นๆอยู่ครับ
น้ำเข้าตัวบ้าน อ๋อหมายถึงว่าบ้านที่สองที่ถูกไหมคะ
ที่หนองคายเป็นบ้านย่าเป็นบ้านเกิดครับแล้วก็ที่อุดรเนี่ยจะเป็นบ้านของผมตั้งแต่ตอนเด็กๆมันอยู่ติดแม่น้ำครับพอน้ำโขงมันหนุนขึ้นอ่ะ
อ๋อ
อ่า
มันก็เลย
สูงแค่ไหนคะพี่
ปีนี้มันท่วมมาประมาณข้อเท้าครับแต่ว่ามันยังมันเกือบจะเข้าบ้านแต่ว่าก็ยังชะล่าใจไม่ได้มันก็ต้องระวังอยู่
ครับ
ระวังดูสถานการณ์ตลอดว่าแบบทางผู้ใหญ่บ้านเขาจะประกาศตอนไหนว่ามีเขื่อนอะไรฝายอะไรแตกอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม ก็นอกเหนือจากความเสียหายทางอุทกภัยแล้วอย่าลืมแบบว่าดูแลแบบบางทีแบบน้ำท่วมมันก็มากับเชื้อโรคเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับผมทานข้าวแล้วก็กินยาดักไว้ด้วยก็ได้นะผมอยากให้ทุกคนแบบว่าสบายดีนะครับ
ใช่ ครับ
อย่างทุกๆคนเนี่ยก็จะมีด้อมของแฟนคลับก็ช่วยเหลือแทนตัวเราอีกเหมือนกัน
ครับ
อืม
รู้สึก ภูมิใจในความสามัคคีของแฟนคลับของเรายังไงบ้างคะที่ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเอง
ก็จริงๆเราดีใจมากที่เราเป็นคือก่อนต้องบอกว่าพอเราเป็นศิลปินนะครับสิ่งที่เราทำได้มากที่สุดคือการร่วมรวมแรงรวมใจเนาะอย่างผมกับออฟโรดเองก็มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะ
ครับ
เราอยากทำให้รู้สึกว่าเราอยากให้แฟนคลับที่รักเราอะได้สนใจในสิ่งที่เรากำลังสนใจอยู่เราก็เลยแบบว่าจัดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราคิดว่าผมเองก็เป็นคนที่รีไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลต่างๆก็คือจะรีสถานการณ์ให้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดมันคือการป้องกันนี่แหละครับ
ครับ อืม
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้รับสิ่งที่พวกเรามอบให้ด้วย ใจถึงแม้ว่ามันจะเล็กๆน้อยๆรวมกันแต่ว่าเชื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแน่นอน
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะพี่บูมพี่ไดมอนด์ฝากส่งกำลังใจให้กับแฟนๆที่ผู้ประสบภัยแล้วก็กำลังฟื้นฟูบ้านหน่อย
ครับ ได้ครับก็อยากส่งกำลังใจให้นะครับผมพวกเราก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดนะครับแล้วก็อยากให้ภาวนาน้ำลดลงเร็วๆนะครับผมแล้วก็ไม่เกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะเรื่องแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราไม่สามารถห้ามได้ใช่ไหมครับแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งเดียวที่เราทำได้คือเราต้องอย่ายอมแพ้ครับผมว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญครับผมเชื่อว่ามันมีวันที่แย่แบบเนี้ยมันจะต้องมีวันที่มันดีขึ้นแน่นอนเพียงแค่ว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับแบบอดทนแล้วก็จับมือไปด้วยกันแล้วก็ช่วยแบบร่วมด้วยช่วยกันครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งทุกคนจะกลับมา happy และมีความสุขกันครับ
โอเคครับขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดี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 ครับ
เสร็จนิดนึงนะคะ